สวัสดีค่ะ ครูชื่อจารุพักษ์พลจลัดหรือคุณครูตานะคะ สอนวิชาทัศนศิลป์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น วันนี้ครูตุ๊กตาจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคและวิธีการของศิลปินในการสร้างงานทัศนศิลป์ จะมีเนื้อหาเป็นอย่างไรนั้นติดตามกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของเทคนิคและวิธีการของศิลปินในการสร้างงานทัศนศิลป์กันค่ะ เทคนิคและวิธีการเกิดจากการศึกษาค้นคว้า แสวงหาความพิเศษ ความก้าวหน้า ความแปลกใหม่ ดัดแปลงเป็นรูปแบบ ซึ่งเป็นวิธีการแสดงออกที่ศิลปินแต่ละคนหรือแต่ละกลุ่มใช้ในการสร้างสรรค์ผลงาน เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตนของศิลปินในการสร้างสรรค์ผลงาน จะไม่มีเทคนิค วิธีการ หรือหลักเกณฑ์ที่ตายตัว สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสม การนำเทคนิควิธีการมาใช้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ และลักษณะการแสดงออกเฉพาะตนที่ค้นพบหรือเลือกใช้นั่นเองค่ะ เทคนิควิธีการสร้างงานจิตรกรรมหรือ Painting งานจิตรกรรมหมายถึงผลงานศิลปะที่เกิดจากการขีดเขียน ระบายสี โดยถ่ายทอดความงาม อารมณ์ความรู้สึก และความคิดสร้างสรรค์ ลงบนพื้นระนาบรองรับ เช่น กระดาษ แผ่นไม้ ผ้าใบ และฝาผนังเป็นต้น งานจิตรกรรมมีลักษณะเป็น2มิติคือ มีความกว้างและความยาว ส่วนความตื้น ลึก ระยะใกล้ไกลนั้น เกิดจากความสามารถของผู้สร้างสรรค์ภาพในการนำทัศนธาตุทางศิลปะและเทคนิคอื่นๆ มาสร้างสรรค์ให้เกิดเป็นภาพลวงตา มองดูแล้วเป็นภาพ3มิติ งานจิตรกรรมจึงแบ่งออกเป็น2ลักษณะ ได้แก่ การวาดเส้นหรือ drawing และการระบายสีหรือ painting นั่นเองค่ะ การวาดเส้นหรือ drawing เป็นการสร้างสรรค์ผลงานด้วยวัสดุสำเร็จรูปที่มีปลายแหลม เช่น ดินสอ เกยอง สีชอล์ก ปากกา และพู่กันเป็นต้นค่ะ เป็นการแสดงออกทางด้านความงามด้วยการใช้เส้น และการวาดเส้นนี้ยังเป็นพื้นฐานของงานทัศนศิลป์ทุกแขนง ใช้ร่างภาพเพื่อให้มีความเข้าใจในเรื่องของน้ำหนักและแสงเงาค่ะ การระบายสีหรือ painting เป็นการสร้างสรรค์ผลงานด้วยการระบายสีลงบนพื้นระนาบรองรับ ซึ่งเทคนิคการระบายสีนี้มีอยู่หลายเทคนิค แต่ในครั้งนี้เราจะเรียนรู้เทคนิค วิธีการที่ศิลปินนิยมใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานจิตรกรรม มีอยู่4เทคนิค ได้แก่ เทคนิคสีน้ำ เทคนิคสีน้ำมัน เทคนิคสีชอล์ก และเทคนิคสีอะคริลิกนั่นเองค่ะ เทคนิคแรกคือเทคนิคสีน้ำ สีน้ำเป็นสีที่มีคุณสมบัติโปร่งใส บรรจุในรูปแบบของหลอด ขวด หรือตลับ ใช้ผสมกับน้ำในการระบายสีภาพ กระดาษที่เหมาะกับการระบายสีน้ำ คือ กระดาษวาดเขียนสีขาว 100 ปอนด์ขึ้นไป ซึ่งนิยมใช้เป็นแบบผิวขรุขระและไม่เป็นมัน เทคนิคการระบายสีน้ำนั้นจะแบ่งออกเป็น 4 เทคนิค คือ เทคนิคที่ 1 คือการระบายสีน้ำแบบเปียกบนเปียก หรือ Wet on Wet หมายถึงการทำให้กระดาษเปียกด้วยการระบายน้ำลงบนกระดาษวาดเขียนก่อน แล้วจึงระบายสีที่มีการผสมน้ำตามลงไปทีหลัง เทคนิคที่ 2 คือการระบายสีน้ำแบบเปียกบนแห้ง หรือ Wet on Dry คือการระบายสีที่เปียกชุ่มลงบนกระดาษวาดเขียนที่แห้ง ส่วนที่เปียกน้ำคือพู่กันกับสี แล้วระบายสีตามที่ต้องการลงไปในภาพวาด เทคนิคที่ 3 คือการระบายสีน้ำแบบแห้งบนแห้ง หรือ Dry on Dry คือการใช้พู่กันและสีที่ค่อนข้างแห้งระบายลงบนกระดาษที่แห้งสนิท และเทคนิคที่ 4 คือการระบายสีน้ำแบบใช้เทคนิคต่างๆ หรือ Texture Surface เป็นการเตรียมการล่วงหน้าเพื่อให้พื้นผิวของกระดาษที่จะระบายสีมีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปจากสภาพเดิม เป็นการใช้วัสดุต่างๆ เข้าช่วยในการระบายสี ยกตัวอย่างเช่น การนำเกลือมาใช้ในการสร้างสรรค์ผลงาน ก่อนจะลงสีให้โรยเกลือลงไปในบริเวณที่ต้องการ เมื่อสีแห้ง เกลือนั้นจะทำให้ภาพสีน้ำเป็นจุดเล็กๆ เหมือนมองเห็นดวงดาวที่อยู่ไกลๆ เทคนิคสีน้ำมันหรือ Oil Color สีน้ำมันมีส่วนผสมของผงสี ผสมกับน้ำมันลินสีด มีคุณสมบัติเหนียว ข้น และมีแรงยึดเกาะสูง ดังนั้นจึงสามารถระบายลงบนพื้นระนาบได้หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นผ้าใบ แผ่นไม้ แผ่นหิน กระจก แผ่นหนัง หรือวัสดุสังเคราะห์อื่นๆ แต่ที่นิยมกันมากที่สุดคือ ผ้าใบ ซึ่งทำมาจากผ้าฝ้าย หรือผ้าลินิน เทคนิคสีชอล์กหรือ Pastel Color สีชอล์กสามารถนำมาสร้างสรรค์ผลงานจิตรกรรมได้เช่นเดียวกันกับสีอื่นๆ ส่วนผสมประกอบด้วยผงสีบดละเอียดกับกาวอาราบิก แล้วนำมาปั้นหรือหล่อเป็นแท่ง สีชอล์กจะมีเนื้อสีค่อนข้างสดมาก การสร้างสรรค์งานด้วยเทคนิคสีชอล์กเราสามารถสร้างสรรค์ได้ 2 วิธี คือ เทคนิคการระบายสี และเทคนิควาดเส้นก็ได้ การสร้างสรรค์ผลงานด้วยเทคนิคสีชอล์กแบบการระบายสี เป็นการใช้สีชอล์กประเภทเนื้ออ่อน ลงสีให้ทั่วกระดาษ แล้วเกลี่ยน้ำหนัก ทำให้ได้ภาพที่มีสีสัน แสงเงาที่นุ่มนวล ใกล้เคียงกับเทคนิคสีน้ำมันนั่นเองค่ะ การสร้างสรรค์ผลงานด้วยเทคนิคสีชอล์กแบบวาดเส้น เป็นการลงสีเพียงแค่บางส่วน ใช้วิธีการปาดส่วนด้านข้างของแท่งสีชอล์กอย่างฉับไว ทำให้เกิดเป็นลักษณะของเส้น ไม่เน้นเส้นรอบนอก และใช้เส้น ขีดไขว้ เน้นบางส่วน เทคนิคนี้จะมีลักษณะคล้ายกับงานวาดเส้น และสุดท้ายสีอะคริลิก เป็นสีสังเคราะห์ มีส่วนผสมของสี และเรซินสังเคราะห์ สามารถละลายน้ำได้ มีคุณสมบัติในการยึดเกาะผิววัสดุทุกชนิดได้ดี และสามารถระบายด้วยแปรง พู่กัน และวัสดุอื่นๆ เช่น เกรียง หรือแม้แต่การใช้วิธีการพ่นด้วยพู่กันลม หรือแอร์บรัช สีอะคริลิกมีคุณสมบัติแห้งเร็ว เมื่อแห้งแล้วสามารถกันน้ำได้ ทั้งยังมีความทนทาน เหนียวแน่น มีแรงยืดหยุ่นสูง เราสามารถเขียนสีอะคริลิกได้ ทั้งเป็นแบบเทคนิคสีน้ำ หรือเทคนิคสีน้ำมัน
ดังนั้นเทคนิคและวิธีการถือได้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างงานทัศนศิลป์ทุกรูปแบบ ครูตุ๊กตาหวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้สำหรับวันนี้ครูตุ๊กตาขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ